จะดีแค่ไหนถ้ามีพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่แวดล้อมไปด้วยทิวเขาเป็นฉากหลังมีอากาศที่สดชื่นหอบมาจากป่าใหญ่คงเพิ่มความรื่นรมในการชมงานศิลปะไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะซึ่งสถานที่แบบนี้มีอยู่จริงที่129 Art Museum ค่ะ 129 Art Museum หรือพิพิธภัณฑ์ศิละปะ129เป็นพื้นที่รวบรวมผลงานศิละปะที่มีคุณค่าและหายากจากการสะสมมาอย่างยาวนานของคุณเยาวนีนิรันดอนที่เกิดจากความรักและชื่นชมในงานศิละปะรวมถึงปณิธานที่จะเก็บรักษาผลงานเหล่านี้ไว้ในประเทศเพื่อจะมีส่วนทำให้คนไทยได้ภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ศิลป์ของชาติและให้เป็นต้นทุนบ่มเพาะแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นหลังอีกด้วยค่ะ พิพิธภัณฑ์ศิละปะ129จัดห้องแสดงนิทรรศการออกเป็นสส่วนส่วนแรกนั้นก็คือห้องแสดงนิทรรศการถาวรที่จัดแสดงผลงานศิละปะของศิลปินแห่งชาติและศิลปินอาวุโสชั้นครูอาทิอาจารย์ประกิตบัวบุตรอาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์อาจารย์ทวีนันทคว้างอาจารย์จัก,กรพันธ์โปยษยกฤตอาจารย์เฉลิมนาคีรัก อาจารย์ชลูดนิ่มเสมอและอาจารย์ถวันดัชนีค่ะซึ่งทั้งหมดนี้ถูกรวบรวมไว้ในห้องที่ชื่อว่าโอมาสเตอร์รูมนั่นเองนอกจากนี้ยังมีผลงานของศิลปินชั้นเยี่ยมที่ได้รับการเคารพชื่นชมอีกกว่า20ท่านเช่นอาจารย์สุชาวสิธิ์คเนศที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นแฟนโกเมืองไทยและพระสราากักษ์ลกขตศิลปินทุนในหลวงรัชกาลที่5ที่เป็นคนแรกที่จบจากประเทศอิตาลีค่ะ ถัดมาอีกห้องหนึ่งคือห้องค o n t e m p o r a r y r o ูมซึ่งจัดแสดงผลงานของศิลปินร่วมสมัยเช่นภาพวาดสีน้ำมันบนผ้าลินินอย่าง a า a l l ล l ไม n ์ ine, โดยธนริตทิพฟารีภาพวาดสีอะคริลิกบนแคนวาสและชุดภาพสเก็ตภิกษุสันดานกาของอนุพงษ์จันทร และงานมิกซ์มีเดียตัวฉันและความทรงจำของแดงบัวแสนซึ่งเป็นส่วนสะท้อนของจินตนาการในวัยเด็กจนเติบโตมาโลดแล่นในเส้นทางสายศิลปินแห่งนี้ค่ะที่นี่ยังมีงานของศิลปินระดับโลกจัดแสดงอย่างคอลเลกชันเซรามิกของปาโบลปิกัสโซให้ชื่นชมอย่างใกล้ชิดอีกด้วยนับว่า129 Art Museum ิเซมเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ศิละปะในจังหวัดนครราชสีมา ที่มีส่วนผลักดันให้โคราชเป็นเมืองศิลปะร่วมสมัยจนได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานไทแลนเบเนเลโคราช2021เพราะฉะนั้นก็อยากพลาดอีกหนึ่งจุดเช็คอินชมงานศิลปะนานาชาติระดับโลกอย่างที่นี่นะคะ